สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ ให้ข่าวปลอมนี้จบที่เรา ซึ่งเน้นถึงขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริง ของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม เพื่อกระตุ้นให้เกิดความตื่นตัว และสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม โดย 1. ตรวจสอบแหล่งข้อมูล ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม จะตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลว่าเป็นแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือไม่ เช่น เว็บไซต์ ทางการ หรือแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ 2. การตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญในการแยกแยะว่าข่าวนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ในด้านวิเคราะห์เนื้อหา ใช้เครื่องมือวิเคราะห์เนื้อหาของข่าวว่ามีความสอดคล้องกับข้อเท็จจริงหรือไม่ โดยตรวจสอบข้อมูลกับแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ การวิเคราะห์เนื้อหาของข่าวช่วยให้สามารถแยกแยะได้ว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม 3. ตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ ข่าวที่สงสัยจะถูกส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆตรวจสอบ เพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูล ผู้เชี่ยวชาญจะช่วยยืนยันความถูกต้องของข่าว และลดความเสี่ยงในการเผยแพร่ข่าวปลอม 4. เผยแพร่ผลการตรวจสอบ เมื่อได้รับยืนยันแล้ว ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมจะเผยแพร่ผลการตรวจสอบผ่านเว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อแจ้งเตือนประชาชน การเผยแพร่ผลการตรวจสอบ จะช่วยให้ประชาชนได้รับความรู้ที่ถูกต้อง และไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม 5. การรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมยังรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากประชาชน เพื่อปรับปรุงกระบวนการตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ช่วยให้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม สามารถปรับปรุงทำงานได้ให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้ดียิ่งขึ้น 6. การให้ความรู้แก่ประชาชน ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมยังมีการทำสื่อให้ความรู้และการอบรมเกี่ยวกับการตรวจสอบข้อเท็จจริงแก่ประชาชน การให้ความรู้แก่ประชาชน ช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ และความสามารถในการตรวจสอบข่าวด้วยตนเองได้ การตรวจสอบข้อเท็จจริง เป็นกระบวนการที่สำคัญที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ใช้ในการป้องกันการแพร่กระจายของข่าวปลอม ประชาชนควรมีความตระหนักรู้และร่วมมือกันในการตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ เพื่อให้ข่าวปลอมนี้จบที่เรา มาหยุดข่าวปลอมด้วยกัน ใช้เทคนิคและข้อความรู้ที่เสนอไปในการวิเคราะห์และจำแนกข่าวปลอมต่างๆ นานา เพื่อให้ข่าวปลอมนี้หยุดที่เราและไม่มีใครที่จะต้องตกเป็นเหยื่อ ไม่มีใครควรที่จะถูกข่าวปลอมหลอกลวง เราควรที่จะมีความรู้ความสามารถในการแยกแยะข้อเท็จจริง ว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริง ข่าวไหนเป็นข่าวปลอม อย่าให้ข่าวปลอมมีที่ยืนในสังคม ขอบคุณครับ